สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องเทพลูกหนังครับพรีวิววันนี้นะครับ ผมจะพา เอฟ ซี ไปที่ฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษครับ เป็นคู่ระหว่างมิดเดิลสโบครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอิปสวิชทาวน์ครับ สำหรับคู่นี้นะครับ ส่วนตัวผมเองยังขอเข้าข้างทางมิดเดิลสโบมากกว่าครับ แม้ผลงานในช่วงหลังนะครับ จะฟอร์มหลุดไปบ้างครับ หลังไม่ชนะใครมา สาม เกมติดต่อกันครับ จนทำให้หลุดจากตำแหน่งจ่าฝูงนะครับ แต่นั่นก็ยังเป็นแรงกระตุ้นให้พวกเขาครับต้องชนะเกมในวันนี้ครับ ขณะที่อิปสวิชทาวน์ครับ ทีมที่จะมาเยือนนะครับ มีผลงานที่ค่อนข้างจะสวยเลยทีเดียวครับ ด้วยการที่พวกเขาไม่แพ้ใครมา ห้า นัดติดต่อกันนะครับ แต่อย่าลืมนะครับว่าเกมนี้พวกเขาต้องออกไปเยือนทีมที่กำลังกระหายชัยชนะเพื่อทวงตำแหน่งจ่าฝูงลีกคืนแบบนี้ครับ บอกเลยครับถ้าเล่นไม่ได้เหมือนฟอร์มเดิมนะครับ โอกาสที่พวกเขาจะกลับไปแบบไม่มีแต้มค่อนข้างที่จะสูงครับ ในเกมนี้ครับทางสื่อต่างประเทศยกมาให้ที่ทั้งคู่เสมอกันนะครับ ถ้าเปิดมาแบบนี้ครับ ผมฟันธงให้เลยครับ ให้มองไปที่ทีมเจ้าบ้านมิดเดิลสโบครับ เจอแต้มอย่างแน่นอนครับ สำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนนะครับที่อยากจะติดตามผลงานของผมในชมรมครับ คลิกไปที่หน้าโปรไฟล์ใต้รูปครับ จะมีทางเข้าให้อยู่นะครับ